เปิดแชทลับนะครับผมมีคนทักมา มีคนส่งข้อความลับมา ของกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยมาให้บอสบอยศิริชัยเบิง บอกคำเดียวว่าอึ้ง หลังจากอึ้งผมก็อ๋อ อ่า บอสบอยศิริชัยบอกว่ามีแชทลับ มีอวตารส่งแชทลับเข้ามา แต่เป็นอวตารที่หวังดีวะสั่นครับ หวังดี อ่า ส่งเข้ามาเรื่องหยัง เกี่ยวกับไผ อะไรยังไง นักสืบทำงานมาดิพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เห็นบอสบอยศิริชัยนะครับผมเพื่อได้โพสต์หน้าเฟซแบบนี้นะครับ นี่ Facebook ของบอสบอยนะ นี่นะ โพสต์โพสต์นี่นะครับผมเอา เพื่อนบอกว่านี่ล่ะ มีอวตารส่งแชทลับของกลุ่มหนึ่ง มาให้ดูบอกคำเดียวว่าอึ้ง หลังจากอึ้งผมก็อ๋อ บัดที่นี่ บัดที่นี่พี่น้องครับ ผู้ใดอยากหูแน่ ผู้ใดอยากหูเขามาฟัง ผมก็อยากหูคือกัน เอ๊ะ อวตารอีหยัง อ่า มีคนมาคอมเมนต์นะครับ บอกว่า มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า จัดการส่งอวตารลงขุมนรก บอย โหลดบอยศิริชัยวางซี่ บอสบอยศิริชัยก็เลยมาตอบคอมเมนต์นี่นะครับ บอกว่าอันนี้อวตารที่หวังดีครับแม่ อ่า มาบอกคุณแม่ เขานึกว่าคุณแม่ก็อาจจะนึกว่าอวตารส่งแชทมาป่วนหรือเปล่า แต่บอสบอยศิริชัยบอกว่าอันนี้เป็นอวตารที่หวังดี อ่า ส่งแชทลับของกลุ่มกลุ่มหนึ่งมาให้เบิ้ง ฮู้แล้วต้องอึ้ง พออึ้งแล้วก็อ๋อ อ๋อ เบิ้งคอมเมนต์ต่อ คอมเมนต์นี้บอกว่าอวตารมันเป็นตัวจังใด เดี๋ยวผมสิว่าผมสุฟังเด้อพี่น้องเด้อ อวตารเป็นตัวจังใด ขอภาพปลากรอบอยากอึ่งน้ำเป็นวางสิ <laughs> แฟนคลับพี่น้องครับ แฟนคลับว่า เบิ่งน้ำแน่ เบิ่งน้ำแน่ เปิดเผยโลด พวกนิสัยบอดี อันนี้บอสได้ไปตอบคอมเมนต์แรกแล้วนะครับ บอกว่าเป็นอวตารที่หวังดีด้วย ไม่ใช่อวตารที่ไม่ไม่หวังดีนะ เป็นอวตารที่หวังดี ส่งแชทลับมาแบบนี้ บอสบอยศิริชัยอ่านแล้วต้องอึ้ง เพราะอึ้งแล้วก็อ๋อ เกี่ยวกับเรื่องนี้นี่เอง อืม อยากอึ้งด้วยค่ะ เปิดค่ะ เว้าให้อยากหูน้ำ นอนบ่หลับแท้ๆ อ่า มาแบบใดน้อ ขอคำเฉลยแน่ค่ะ แฟนคลับท่านนี้ว่า ขอคำเฉลยแน่ค่ะ อวตารคือดีแท้ เปิดเลยจ้า อยากรู้น้ำเด้จ้า บอส ให้แม่อ๋อน้ำแน่ อยากรู้น้ำเนาะ รักอวตารผู้หวังดี หวังดีอีหลีอวตารคนนี้หวังดี อยากรู้น้ำเด้บัดนี่วสันครับ แม่บีบี แม่บีบีมาคอมเมนต์อยากรู้น้ำเด้ สายลับอ๋อเป็นสายลับพร้อมติอ๋ออวตารคือเป็นสายลับเหรออ่ะจากใต้คอมเมนต์ของแม่บีบีนะครับนี่นะแม่บีบีถามบอกว่านี่แม่บีบีคอมเมนต์บอกว่าอยากรู้น้ำเด้บัตรนี่แล้วก็มีคนมาบอกว่าบวกหนึ่งค่ะเป็นอวตารที่หวังดีด้วยส่งแชทลับเด็ดๆมาให้บอสแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแม่ว่าเขาส่งข่าวบางอย่างให้บอสบอยรู้สายลับฝ่ายเรานะเนี่ยอวตารก็มีอวตารหวังดีก็ต้องอาจจะมีเนาะพี่น้องเนาะอืมแมนป้าบีตัวแทนหมู่บ้าน <laughs> คอมเมนต์เนี่ยว่าสีแชทบอคือเก่าเลยบัดนี้ว่าซั่นนั่นเฮ็ดให้อยากรู้นำเด้อีหยังบอสเปยแล้วต้องเฉลยเด้อจ้าอวตารคนนี้ต้องได้รับรางวัลแสดงว่าต้องเป็นเรื่องที่อ่านให้จบกันพี่น้องครับแล้วเข้ามาคอยมาเว้ากันอีกทีนั่นเฮ็ดให้อยากหูน้ำอีกแล้วหลังจากอ๋อเป็นอะไรต่อเพราะว่าบอสบอกว่าพอรู้แล้วอึ้งพอหลังจากอึ้งก็คืออ๋อแล้วเขาถามว่าหลังจากอ๋อเป็นอะไรต่อหลังจากอ๋อก็เออสิบอ <laughs> พี่น้องโอเคสันตัวอยากรู้นะมีแต่คนอยากหูน้ำครับพี่น้องอยากเผือกอยากเผือกได้เนาะที่นี่ไผหลามาสร้างเป็นอวตารแท้กำลังใจจากบอสบอยของน้องพลอยน้องเพชรสู้ๆครับมีภาพปลากรอบไหมครับเอ๊ะเป็นอย่างเพิ่นคือว่าแต่ว่ามีภาพปลากรอบทำไมต้องบอกว่ามีภาพปลากรอบพี่น้องครับปลากรอบปลากรอบนี่มันเป็นแนวกินตีเป็นภาพสิตีเป็นบททดสอบของหัวหน้าค่ะมีคนรักคนสั่งเหมือนกันทุกวงการอ่าอวตารคือไผนออยากรู้น้ำจ่าแชทลับบอกใบแน่แม่อยากรู้เฉลยเฉลยขอดูด้วยเรื่องอะไรผมไม่เห็นเข้าใจ <laughs> อ๋อ คอมเมนต์เดี๋ยวว่าถ้าบอสถ้าน้องบอยเห็นก็คงไม่ใช่แชทลับแล้วค่ะ กะมันเป็นแชทลับแต่มันหลุดออกมาพี่น้อง มันเป็นแชทลับแต่ว่ามันหลุดออกมา เหมือนมีคนหวัง อ๋อ ผมหูแล้ว อ่ะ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 โอเค ผมสิมาบอกสู่ฟังเดี๋ยวเด้อผมขออ่านคอมเมนต์อีกสองสามคอมเมนต์นะ พอจะนึกออก พอจะนึกออกพี่น้องครับ โอ้ยหัวจะน้ำมูกไหล หู้แล้วเป็นหยังพี่น้อง ผมอ่ะอันนี้อยากให้ผมอันนี้ผมขอเดาเด้อ อยากรู้จังว่าอวตารเป็นหน้าตาเป็นยังไง ขอเบิ่งน้ำแน่จ้ะบอส กลุ่มนั่นล่ะคิดว่าเดาถูกนะ กลุ่มไหน บอกค่อยแน่ หรือว่าสิวะ หรือว่า สิมีคนวางแผนพากันลงบ่ฮึ บ่ฮู้อันนี้บ่ฮู้ว่าสิเกี่ยวบ่ อ๋อ เอฟ ซี อย่าพึ่งด่วนด่าอวตาร โพสต์นี้ค่ะอ่านดีๆก่อน ต้องขอบคุณอวตารท่านนี้ที่หวังดี ส่งแชทลับกลุ่มนั้นมาให้ดู คงเป็นแชทลับที่พูดถึงบอสบอยในทางไม่ดี น่าจะเดาไม่ยากว่าใคร แต่ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่า เอาสิพี่น้องครับ หลังจากที่เขาอ่านคอมเมนต์แล้วนะ ขอสรุปคร่าวๆนิดนึงนะ เป็นหยังคนที่ส่งมาที่เป็นผู้หวังดี ทำไมถึงต้องเป็นอวตาร ทำไมต้องเป็นเฟซอวตาร ผมคิดว่านะ ในความคิดผมนะ สันนิษฐานนะ คือว่าอวตารคนนี้อาจจะมีตัวตนจริงๆ แต่ว่าเพิ่นอาจจะไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นที่เว้า จังสิล่ะ ในกลุ่มกลุ่มนั้นที่เว้าถึงบอสบอยนี่หรือเปล่า อ่า แต่ที่นี่เพิ่นเลยรู้สึกว่า อยากจะส่งมาให้บอสบอยเบิง แต่ก็บ่กล้าออกหน้าแหม ไม่กล้าจะเอา ไม่ ไม่กล้าจะเอาเฟซจริงส่งมา เพราะกะยะ ย่านมันอันหลุด ย่านมันอันรั่วไหลเนาะ ก็เลยสร้างอวตารขึ้นมาจังสี่บอ แล้วก็เลยได้ส่งแชทลับของกลุ่มกลุ่มนั้นน่ะ แคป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 มา แล้วก็มาส่งให้บอสบอย พอบอสบอยอ่านแล้วก็ฮู้แล้วก็ อึ้ง อึ้งก่อนอันดับแรก อึ้ง พออึ้งหลังจากอึ้งก็ โอ้ มันเป็นจังซี่ อ๋อ อืมพี่น้องครับ สรุปฟังผมมาจนฮอดจบคลิป ก็บ่ก็เฮาก็ยังเดาบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะอย่าจะ <laughs> อย่าฟ้าวว่าผมเด้อผมก็บ่ฮู้คือกัน การจะเอาสีซะพี่น้องผู้แนวพี่น้องคนใด ที่ เดาถูกหรือว่าเดาว่าจังไดเอาคำว่าเดาดีกว่าเนาะคาดเดาคาดการไว้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไร คอมเมนต์มาหน่อย แต่ว่าเฮาขอเซ็นเซอร์คอมเมนต์นิดนึงนะครับพี่น้องครับ พยายามอย่าเอ่ยชื่อ พยายามอย่าไปแบบว่าพูดตรงๆนะเฮากับใส่ภาษาลับเนาะพี่น้องเนาะว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับขอเป็นชื่ออ่าชื่อย่อแล้วกันเกี่ยวกับคนนั้นคนนี้ไหมเกี่ยวกับกลุ่มนี้ไหมผู้ใดหูคอมเมนต์มาเนี่ยพี่น้องครับ ถือว่าบอกบุญผมละกันพี่น้องผมอยากหูตอนนี้นอนบ่หลับเลยเนี่ยขอบตาดำแน่นอนขึ้นนี่สืบหาก่อน อยากรู้ว่าบอสบอยจะอึ้งกับอะไรอ๋อกับอะไร แสดงว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบอสบอยแน่นอน แล้วก็ เกี่ยวกับคนกลุ่มไหนอีกกับโบหูกันพี่น้อง <laughs> โอเคครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ